ครับก็มาต่อกันในท่อนถัดมานะครับผม นะครับ ก็วิธีการเล่นก็ ให้จับคอร์ด จี เซเว่น นะครับผม ครับ แล้วสไลด์โดยให้นิ้วชี้มาอยู่ที่ เฟรตที่สาม ส่วน นิ้วกลางกับนิ้วนางเนี่ยก็ให้ขยับขึ้นมาอยู่ในเฟรตที่ห้านะครับผม แล้วก็ในขณะเล่นก็คือให้สไลด์ โดยยัง ใช้ลูกศรนี้เหมือนเดิมเนี่ยกลับไปช่องหนึ่ง แล้วก็สไลด์กลับมา สไลด์กลับขึ้นไปครั้งหนึ่งแล้วสไลด์กลับมาเป็นสอง สองช่วงอยู่นะครับผม ก็ลองเล่นเล่นซ้ำดูนะฮะ นะครับผม เสร็จแล้วก็ ให้ใช้นิ้วชี้ ทาบลงไปเลยครับผม เพื่อให้กดเส้นหนึ่งด้วย ครับส่วนนิ้วกลางก็มาอยู่ เลื่อนขึ้นมาอยู่ใน เฟรตสี่ นิ้วนางก็คือยังอยู่เลื่อนมาอยู่ เฟรตที่ห้าของเส้นที่สอง ต่อไปนะฮะ ผมก็ ก็คือเล่น นิ้วนางและก็นิ้วก้อย ถัดมา ในเฟรตที่หก ครับแล้วก็คือ พอหลังจากยกนิ้วนิ้วก้อยอีกครั้งแล้วก็คราวนี้ก็ ให้สไลด์นิ้วมาใช้นิ้วชี้ มาอยู่เฟรตที่ห้าส่วนนิ้วกลางและนิ้วนางไปอยู่เฟรตที่ เจ็ดนะครับผม แล้วก็สไลด์ ย้อนไปหนึ่งช่อง สไลด์กลับมา ย้อนหนึ่งช่องสไลด์กลับมาฮะเป็นสองครั้ง นะครับเดี๋ยวผมลองเล่นซ้ำไปดูเพื่อเป็นการทวนนะครับผม ครับก็ลองฝึกกันดูนะครับ